สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนที่สนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะหนูใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่ถ้าเกิดว่า add แล้วไม่ขึ้นนะแนะนำพี่โทรหาแม่ค้าเลยนะคะ พี่เดี๋ยวหนูจะ add หาคุณลูกค้าเองนะคะ มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูที่องค์แรกนะพี่จ๋าองค์แรกวันนี้หนูได้เป็นมีดมานะคะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะเขาบอกว่าทำมาจากกระดูกนะคะ พี่จ๋านะคะ ทำมาจากกระดูกนะคะ พี่นะคะ ไม่แน่ใจว่ากระดูกกรามช้างหรือเปล่านะคะกระดูกอะไรช้างหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ น่าจะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเดิมนะเดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดูนะจ๊ะพี่ความยาวนะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ12จ้ะพี่นะคะ ประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ12 ครึ่งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นกระดูกนะ ตรงปอกตรงด้ามนะจะมีรอยจานนะคะ พี่เห็นไหมนะคะ พี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะ จ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเปิดมาสภาพด้านในนะคะ พี่ขาหนูขายตามสภาพนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเองหนูก็ได้มาสภาพนะจ๊ะพี่เป็นปลายแหลมนะ เป็นปลายแหลมนะคะ พี่รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะ พี่ดูความเก่าของมีดนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยจนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะพี่ขาสวยเหมือนเจ้าของช่องหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ <laughs> ขำๆนะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ รอยจานอักขระก็ชัดเจนนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจจริง ๆนะคะ พี่ขาแล้วภาพไม่ชัดนะ พี่โทรหาหนูนะคะ พี่ 0840659180จ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ 1,800 บาทนะคะ พี่ความยาวอยู่ประมาณ 12 นิ้วครึ่งนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,800 บาท ปลายทาง 50 บาท พร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสื้อยันนะ รู้สึกว่าจะเป็นเสื้อยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พี่เพิ่งได้มาเลยค่ะ พี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะ พี่ขาได้มาถึงก็รีบอัดคลิปนะคะพี่ขานะคะ จะเป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ดูสีค่ะพี่ขาเพราะว่าคุณลุงเจ้าของเก่าเก็บดีมากพี่เก็บในตู้แบบ ฝุ่นแบบไม่ต้องเกาะไม่ต้องอะไรจ้ะพี่จ๋านะคะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เนาะคนเขาแบบมีฐานะหน่อยเขาจะเก็บของไว้ดีมากจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ขาตัวนี้นะหนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่ข้างๆนะ ข้างๆก็จะมีมัด2จุดนะตามภาพนะคะพี่นะคะ800 บาทนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งจ้ะพี่อีกฝั่งก็เหมือนกันเลยจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งก็เหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเสื้อยันเป็นเสื้อยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตามภาพนะคะ พี่ขาให้ดูคร่าวๆนะ ถ้าเกิดสนใจยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูนะ ขอภาพเพิ่มเติมนะ 0840659180จ้ะนะคะเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะรายการนี้800 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าแป๊บหนึ่งล็อกตู้แป๊บหนึ่ง ส่วนรายการนี้จะพี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เหมือนเป็นสมเด็จนะคะพี่นะคะแต่ด้วยความที่เก่านะคะพี่พลาสติกก็เก่านะองค์พระก็เก่านะจ๊ะพี่นะคะมาแบบเริ่มเก่านะด้านหลังจะเป็นสีวลีนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่จ๋า แป๊บนึง หนูขอแต่งโอเค แป๊บนึงจ้ะพี่ แต่งนี่แป๊บนึงโทรศัพท์แป๊บนึงโอเคจ้ะนั่นจ้ะพี่ เป็นสมเด็จนะด้านหลังจะเป็นสีวลีพ่อกวนน่าจะหลวงพ่อกวนละมั้งจ้ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นชินาราชจ้ะพี่จ๋าชินาราชนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับชินราชองค์นี้นะจ๊ะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่นะคะอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะรายการนี้600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นหลวงปู่สุขนะเป็นตะกรุดดอกเล็กนะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะตะกรุดดอกเล็กหลวงปู่สุขจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่600 บาทจ้ะส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรช้างนะเป็นหางช้างค่ะพี่เป็นหางช้างหรือเปล่าจำไม่ผิดนะลืมแล้วพี่นะคะ แล้วจะมีแผ่นทองมีเหมือนอะไรนะเขาเรียกยันเนาะเป็นยันนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะเป็นหางช้างนะ ทำมาจากหางช้างนะคะพี่ความยาวนะจ๊ะพี่จ๋าจะวัดความยาวให้ดูนะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วนะคะพี่4 นิ้วเกือบเกือบครึ่งนะ4 นิ้วเกือบเกือบครึ่งนะคะพี่นะคะพี่ขารายการนี้700 บาทนะคะพี่นะคะ จะวัดให้ดูนะอันนี้เป็นนิ้วกลางนะคะพี่นะคะลองกะดูนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เขาบอกว่าทำมาจากหางช้างนะคะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นลิงจับหลักจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่600 บาทนะมีรอยจานนะคะพี่นะคะอาจจะมีตรงนี้ตำหนินิดนึงนะคะพี่เพราะว่าเป็นพระที่หนูเหมามาได้นะคะพี่ขาหนูก็ขายตามสภาพที่หนูเหมามาได้นะคะพี่ไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่ไม่ว่ากันนะรายการนี้แม่ค้าเปิดแบ่งปันนะจ๊ะพี่มีรอยจานนะเป็นลิงจับหลักนะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นเป็นของกุมารหลวงพ่อเต๋จะพี่จ๋านะคะเขียนว่าหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะพี่ค่ะอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมจะพี่นะคะ เปิดมาจะพี่จ๋าสภาพด้านในจะพี่ดูความเก่านะหนูขอไว้ที่800 บาทจะพี่นะคะเป็นตลับสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเต๋นะข้างในก็จะมีนางกวัก1ตัวแล้วจะมีกุมาร1ตัวนะคะพี่แล้วจะมีแบบเศษอะไรอาจจะเป็นดอกไม้มั้งคะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะนะคะพี่ด้านในก็จะเป็นสีผึ้งสีออกสีขาวๆสีเหลืองแบบเหลืองขุ่นๆนะไม่ใช่ว่าเหลืองแบบสีจืดนะคะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่เป็นตลับสีผึ้งนะของกุมารหลวงพ่อเต๋คงทองจะพี่จ๋าจังหวัดนครปฐมนะคะพี่นะคะ700ขอโทษจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะมีค่ะ ตรงหน้ากล่องจะมีเขียนนะคะพี่800 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จะพี่จะเป็นปิดตานะไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยหรือเปล่านะพี่อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาองค์นี้นะหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ด้านหน้ามีลงรักนะคะพี่ตามภาพนะ600 บาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะมาเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะมาเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเปิดมาด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขานะคะเขียนว่าวัดเขาบันไดอิฐนะจังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่ขาวันที่5 ธันวา 2503นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพร้อมกล่องนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่พร้อมกล่องจะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะสวยงามจริงๆอันนี้คือด้านหลังนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่เพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋าข้างๆจะมี2ขีดนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพร้อมกล่องนะพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นวานอนนะเขาบอกว่าเป็นของปู่บุญนะเป็นปู่บุญนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นวานอนจ้ะพี่นะคะเป็นปู่บุญนะรายการนี้800 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านนะ เป็นหลวงพ่อป่านนะคะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่องค์เล็กนะมองยากนิดนึงนะคะพี่ถ้าเกิดสนใจนะไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมนะส่วนรายการนี้เป็นพ่อทาบนะพี่500 บาทจ้ะเป็นสีผึ้งนะเขียนว่าทาบนะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าพ่อนุ่มวัดนางในหรือเปล่านะคะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่เป็นเต่านะเป็นรูปเต่านะมีห่วงให้ด้วยนะจ๊ะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยนะเป็นรูปเต่านะตามภาพนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะส่วนอันจะเป็นลูกสกุลหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะเราสามารถทำเป็นจี้ก็ได้นะสุภาพบุรุษท่านใดนะคะพี่ขาซื้อให้สุภาพสตรีได้จ้ะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นลูกสกุลหลวงปู่สุขนะพี่นะคะตามภาพนะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปากทุยปู่เอี่ยมจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นหมากทุยปู่เอี่ยมนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้า500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่800 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนพ่ออิ่มนะซื้อให้ คุณภรรยาบ้านเล็กบ้านน้อยได้นะคะสุภาพบุรุษทั้งหลายจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่นะคะพี่จ๋า800 บาทจ้ะ ใกล้ถึงปีใหม่นะหาแหวนสวยๆให้คนที่เรารักคนที่มีค่าต่อเรานะคะพี่นะคะนี่แหละค่ะพี่มีพุทธคุณในตัวนะเป็นแหวนหลวงพ่อปู่อิ่มวัดหัวเข่านะคะพี่นะคะ พุทธคุณล้นหลามนะคะพี่วงนี้800 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นสิ่งนะเป็นสิ่งงาแกะนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะสวยงามมากนะคะองค์นี้จ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทมีรอยจานใต้ฐานนะคะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อทวดนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะเป็นหลวงพ่อทวดพร้อมใบนะคะพี่ขานะคะ อันนี้นะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่าน่าจะเนื้อว่านมั้งคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะด้านในก็จะมีใบนะคะพี่เป็นใบคาถาอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะเขียนว่าคาถาปลุกเสกนะหลวงพ่อทวดนะเหยียบน้ำทะเลจืดจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะเซตนี้นะคะพี่เซตนี้นะหนู เซตนี้นะหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทนะปลายทาง50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะดูกันชัดๆนะถ้าไม่ชัดพี่ไลน์ได้เลยจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะเขาบอกว่า ทำมาจากอะไรนะกระดูกช้างหรือเขี้ยวช้างจำไม่ได้แล้ว กระดูกมั้งคะพี่นะคะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อปานนะคะพี่หลวงพ่อปานจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่มีรอยจานนะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าตัวนี้นะหนูเปิดในราคา2,000 บาทจ้ะพี่นะคะ หนูเปิดราคา 2,000 บาทนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดนะพี่โทรหาหนูจ้ะพี่นะคะแอดไลน์ได้เลยจ้ะพี่ 084-065-9180 นะคะพี่นะรอยจานนะเป็นเสือหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่นะคะ ความสูงนะจ๊ะพี่จะวัดความสูงให้ดูนะความสูงจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ4 นิ้วจ้ะพี่ส่วนหน้ากว้างจะอยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่หลวงพ่อปานนะออกเสียงผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคะคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้มีรูนะคะพี่เราสามารถร้อยเชือกได้นะคะพี่นะคะ อักขระรอยจานชัดเจนนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเขี้ยวคือฟันอะไรสวยงามมากจ้ะพี่นะคะพี่จ๋าขอไว้ที่ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่รายการนี้นะ 2,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะแม่ค้ายินดีให้บริการสำหรับลูกค้านะคะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นฝักมะรุมนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ฝักมะรุมรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นสายคาดเอวนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ตรงเม็ดเนี่ยแล้วก็จะเป็นตะกรุดดอกเล็กจ้ะพี่ดอกตรงกลางดอกยาวนะส่วนข้างๆนะคะพี่นะคะจะเป็นเชือกนะแล้วจะมี1อัน2อันอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ค่ะพี่ตามสภาพนะพี่รายการนี้นะ700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ตามภาพนะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะโอเคจ้ะพี่จ๋าเรามาดูที่องค์เล็กนะหนูขอซูมกล้องแป๊บนึงนะจ๊ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์เล็กจะเป็นขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่รายการนี้500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่สวยๆนะคะกุวัดใหญ่ชัยมงคลจะพี่ลงรักสวยงามมากจะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่เป็นสมเด็จนะด้านหลังจะเป็นเหรียญไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อพรหมหรือเปล่านะคะพี่เพราะว่า เป็นเหรียญระฆังนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนอันที่เป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหลังก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่เขียนว่าจะเดินพรบนนะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะสภาพเหรียญกับองค์พระนี่เก่าพอใช้ได้เลยนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้า พี่สมเด็จเลื่อมกรอบนะกันน้ำนะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะพี่องค์นี้600บาทนะ องค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่สมเด็จวัดเกตจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่เป็นเหมือนพระพุทธนะรายการนี้600บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อนะคะพี่แต่ทรงเหมือนพระพุทธนะอันนี้ไม่ทราบเนื้อจริงๆจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะอาจจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่เลื่อมกรอบพลาสติกเช่นกันจ้ะพี่จ๋าและประกันน้ำไม่เข้าจ้ะพี่จ๋า นะคะพี่รายการนี้600บาทเช่นกันจะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้าพี่จ๋าปูไข่วัดเชิงเลนจะพี่มาแบบรูปกรอบนะเปิดหน้านะคะพี่เปิดหลังนิดนึงนะจะพี่ตามภาพนะเป็นรูปหัวใจน่ารักมากจ้ะพี่แอปเบลจังเลยจ้ะพี่นะคะปูไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ด้านหน้าลงทองนิดนึงนะคะพี่600บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นขุนแผนนะอันไม่ใช่ค่ะพี่ พระยอดขุนพลค่ะพี่กุวัดไก่นะอันนี้น่าจะเป็นโลหะหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะหนักๆนะน่าจะเป็นโลหะมั้งคะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เป็นพระยอดขุนพลกุวัดไก่นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600บาทปลายทาง50บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เริ่มกรอบพลาสติกนะรายการนี้นะคะพี่เป็นหนุมานถือธงนะ2521นะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ600บาทจ้ะพี่ปลายทาง50บาทนะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่จ๋าแม่ค้าใจดีนะโทรหาได้ตลอดจ้ะพี่จ๋าแต่ดึกแล้วก็ถ้าไม่รับสายแสดงว่าแม่ค้าหลับนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นห่วงกลมๆนะห่วงใหญ่นะตรงกลางหัวจะเป็นยันขึ้นอย่างนี้นะคะพี่500บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่พ่ออีนะห่วงเชื่อมนะคะพี่นะคะ พี่500บาทจ้ะพี่เหรียญพ่ออีห่วงเชื่อมจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่หลวงพ่อวัดบ้านทวนนะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านทวนนะแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่หนูอ่านด้านหลังเขียนว่าวัดบ้านทวนนะพี่500บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมนะพี่600บาทจ้ะนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะลงรักนะคะพี่นะคะหลวงพ่อท่านฉุย600บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ลายธงชาตินะด้านหลังก็จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่สวยงามมากนะเป็นเนื้อเมกะพัดนะด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพลนะคะพี่แล้วก็ลางๆเขียนว่าวัดช้างให้นะแต่อาจจะลางนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่นะคะแต่เขียนว่าเฉลิมพลนะพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อเมกะพัดนะ600บาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะพี่นะคะเบานะ ทรงเหมือนนางพญาหรือพระพุทธอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะพี่ดูคราบความเก่าขององค์พระนะคะพี่นะคะคราบขี้โคลงขี้ไคลเต็มเลยนะอันนี้หนูได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่600บาทจ้ะ เป็นหลังแบบจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบนะจับขอบนะคะพี่จ๋ารายการนี้600บาทจ้ะพี่นะคะจับขอบเก่าๆนะคะพี่นะคะเป็นปิดตาหลังแบบนะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่จ๋า600บาทปลายทาง50บาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋าองค์ใหญ่จ้ะพี่องค์นี้600บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาองค์เก่านะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทนะพระกิ่งจ้ะพี่จ๋ากิ่งปุโต๊ะหรือเปล่านะคะพี่ ปุดนะคะพี่มีตอกทอผู้เท่านะตอเต่าตอผู้เท่าถ้าตอเต่านี่ปุโต๊ะใช่ไหมจ๊ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งปู่โต๊ะนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้าพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานนะคะพี่แวบๆนะต้องสังเกตดูดีนะเพราะว่าองค์พระจะเป็นองค์สีขาวเทานะคะพี่รอยจานอาจจะมองไม่เด่นไม่เห็นชัดนะจ๊ะพี่นะคะพี่ต้องใช้สายตาเล็งดีๆนะคะพี่นะคะพี่ขาองค์นี้นะเปิดแบ่งปันนะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋ากะไหลทองนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะพี่องค์นี้สวยงามมากกอไก่ล้านตัวจ้ะพี่นะคะ เป็นปู่เอี่ยมนะเป็นกะไหลทองนะคะพี่ตามสภาพนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะบางทีแม่ค้าไปไวหรือภาพเบลอกล้องไม่โฟกัสนะพี่โทรหาหนูได้24 ชั่วโมงนะจ๊ะพี่ไม่ใช่จ้ะพี่จ๋าไม่ได้24 ชั่วโมงจ้า <laughs> บางทีก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มแม่ค้าก็ยังจะแบบถึงจะหลับแล้วแต่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ยังสามารถรับสาย คุณลูกค้าได้ตลอดนะจ๊ะพี่นะคะ ถ้าเกิดดึกๆเกินก็อย่าว่ากันนะคะพี่โทรแล้วไม่รับเนาะบางทีแม่ค้านอนนะคะพี่นะคะเข้าใจแม่ค้าด้วยนะคะแต่ตื่นเช้ามาค่ะพี่ประมาณตี 5แม่ค้าก็ตื่นแล้วบางทีก็เกรงใจลูกค้านะ106 6 โมงก่อนก็ค่อยโทรกลับจ้ะพี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะกระไหลทองนะ600 บาทจ้ะพี่อันที่เป็นเจ้าสัวปู่บุญมั้งคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะพี่อันนี้ขอไปที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์2หน้าจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่500 บาทจ้าท้าวเวสจ้ะพี่จ๋าท้าวเวสนะองค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่สำหรับท้าวเวสองค์นี้นะ500นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่ นะคะ เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะคะพี่อะไรนะกาบหมากใช่ไหมจ้ะพี่นะคะ ใช่ไหมหรือว่าหนูพูดผิดใช่หรือไม่ใช่จ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้าพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้นะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะจ้ะพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ดึกดำบรรพ์จ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้นะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ตามภาพนะนครจังหวัดนครศรีมั้งคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเขียนว่าหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะจ๊ะพี่นะคะในเหรียญเดียวกันนะจะมีพระอยู่2องค์นะจ๊ะพี่อันนี้หนูได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้นะ รายการนี้นะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าโอเคไหมคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ add ไลน์แต่พี่ add ไม่ขึ้นแนะนำโทรหานะคะพี่ รบกวนนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทุกคนนะคะของช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีจ้า